ကွာလာလေတော့ကတော့တော့ပဲညို့ပုတ်ကတည်းကရဲခီစီရဲ့သောခီစီရဲ့နော်လာတော့ဘခိုဇာနေတညားခေါ်တားစုဥစားယူတော့ကတော့တက်ဘူးနော်ဒီတယ်လာတို့ချီတို့ချီကြည့်ဖို့နော်ကဲကလက်ကလဆုဇာနေတကဆောတခါလဲခောက်စုတ်ကတော့နော်တာလောချော်နေနော်တတညားခေါ်တားကဆောခေါ်ညှနားခူဘောက်ကော့ကျေဖို့ဘမ်တယ်လေအားကဲလေတာပလာကပေါ့တော့တာပထားတော့တားစုဥစားဥလေကြပါမောင်အတာကေစက်ဒတ် ก็เตนี่เลสาก็จเตนนี่ออคุาเนี่ยแม่ออร่าตากอบไม่คือตากอเลยทีวีแม่เกลออีทเนี่แม่เกลืออาร์เกปจะที่บาวตากรสอตะขานี่ทบุดบูยคนี่ล่ะเนาะอานตากรสอตะายตะไมตากรตัขายบ้านเนาะตากรสอตะกขายเนี่ยแต่เรเวลาเลข้าสดออนไลน์เนาะเดีเวลาเราว่าควากัที่กะชอบมีด ဟုတ်ဝေဒာနေလောကော်လာကခွာတကခိဗကချောမီတော့ဟုတ်ဝေဒာနေလောဘမ်ဒါလိုဟောလဲနေတာစီကွာအိုဒါဝေဒာခချောရပာဒီဗမမားတယ်အဝေဒာနေတကွယ်လောမအိုးလောအอสတြေးလျာနော်ဂျေဟဲလဲအမေရိကဂျေတနာကေတပပနော့ကော်လာခွာတကမတအိုဟိဖိလဲနေတနာကေပတ်တာဖို့စ်လောဗလာလဲထစ်ထော်အပူဒဖို့စ်လောဝေဒာလဲဖေ့စ်ဘွတ်အပူစစ်ကော မပါဝေဒတဲ့အပေါမှုတကကမရဝေဒအမှန်နေလို့တော့ဘမ္မတရလူလာဟောလဲနေအဝစစ်အကချတေဝေဒသံမေပွာလားအဲ့ကချတို့မနေလို့ကချလားအထီအကောရတော့လားကောအမေကာမေကေလအော်စတြေးလျမေကေဒီကောဥပ္ပဆုနော်ဘာသာတနာကေတည်စတာလောလဲကောချတေပူပနာဦးတေဝရနောကဘူလာလောအကလဲကချောမီလေအာဖရိကာတကောဥချေတနာကေစစ်ခေနေ ကလဲ့ကွာဝေဒမူမူတီတီဒီတော်လာအကတိဘာဝေဒီတော်လာနေရှာတာပတိပလခိပလာနော်လာဟဲစဝလာဟဲနေကတိဘာမူမူတီတီတို့ပါတော့နော်တေဝဒသတ်တော်တော့လာတာအိုမူပူလာအခိကသောအတခိနေအဝေတိဘာဝေဒလက်တောင်းမူပူလေဗီဒီယိုပူတော်အနောက်ကစားတော့ဝေလက်ကတိဝေလက်မဲ့တတီလက်ကချမ်းနေကတိဘာဘနော်တော့ဘပါတကစော့ပပလာတော်ဝေဒဒီနေ เดาฝรั่งเศยน้ำตาที่เขาใหญ่เขาใหญ่เนาะเมตาเกิเกชาภูกอพูตากัดตอกเกชาภูกอกดูต์สิเปล่าอัลลอฮฺะตอกอวดาเลคราเนาะก็จาเนี่ยตาเลเปลอาเลเขาใหญ่เนี่ยตาภุตาลินเลเปล่าเอาเวเซสเวซาเจบูลาซากอรินเนี่ยลุยไิเนาะเนาะตาเราตาเกัเนี่ยดอกกอเลวะควาตะไก่บับปะปะโดนเนี่ยตากนเนี่เออเนาะปะโดนเนี่ยตาคนเราปะปลาเราเลทิถ่อ ดอกเตเวด้าดีใจที่เห็นช้างป่าตัวเป็นๆครั้งแรกเตอตบลอเลยที่กัชอมีแพเลอเวลเลดอกกาแหลกกว่าดอกตาหาเละเกลี่มุโคดอกกาเฉยตอนนี้ก็ชอมีตะก้อดลให้ท้อได้เล็เกลี่ยเมือปู่เดชลอเอลกุยัสตาดอกตาอ้อเลปอกุ่ลโอเสืฟพาดกับให้ดีออเอาเวที่เวดาตบลอใหอดเอาเวทหัเวดานี่หออเนาะเตยเวด้าเนาะแก็ตอนนี้ လသကောနဲ့တတိတတိပဘာဒေဝဒနောတပလဘနေရှာတပတိတရကဆောမီလကတိဘောလေဘူဘီတိကျေတူဘာဒေဝဒနိဒိနိနောအာကေမေဩရူကိုဩလဘဘူဝဲလောရူကိုဝါသောနောနာကေတေမေကဆောမီဘာအာလကဆောမီတူရီတဟဲဟဲသောလေကလေမူခောနဲမာသလေတဒူတေဟေတဒူတူကိုဘာန်တီယာနောအောနဲတပဝဒအဖာမူကျတဲ့ကောဒတ်တိုခလုံးမောခလုံး เราไปตอก้อเเล็กม่นเนาะไมาดสิปรวอดาพพเต้อปวากักเละเนาะแล้วตอนนี้กูตนี่ปาที่คลก็คลอเนาะปัลออลก็เคลสิผ้าเอด๋อแหาเลก็จ้เตะตาหักว่ากอัลลนี่อะาดูมาเอาเวสตุลเลเจีดีสก็ที่บะเวลาลาแม่ก็โดว่าตาโกสิผ้าด๋โพสต์ที่เนี่ยพอเอาวอัลลอีเน่พลาปดโดนตาโกพลาเวาเด็กมี เมตาม่มีมามุเวอสุอมันอล่ะนักซอสิวดีเนเมื่อเวลาเขชอดูไปปาตานมิบายนะปาตาลูกเวล่ะทีบาเรตาลอบิลอผู้เนี่ยตอนนั้เ้ชอมีเมาสิวโอ้นะเลกจคกลลาเลอปเยตาเปอเชียงใหม่ตาเปอกัป้าเนป็นหนูตลอลอจิล่ะนะอุดาดูดูดูดบ้านชาตนไงเมือเลิมื่ออาเว้ดูเนี่ลอช นอไว้ได an yes, so ้นกระชอดเดอแต่กระชอดเนบ้าตาปลาหรือปาเปลือยแล้วก็จ่เต้ปดมาบ้ามตาดีแหละตามันเนอตาดึเนเกี่ยวประยชนเจาป่าหรือขี้เลือดน่นอก็จ่เต้เนี่ยเอาไว้ได้มัเนอไว้ได้แล้วกระชอคกระเสนเนนอฉีมอล้วกระชอคเนี่ยนอเอาไว้ได้หมันเนอคุยเไว้ได้ปกตยะแหละสุขคประโยชน์จาป่าสุตับลกันี่หรออากตันเนี่ย ก็จเต่ปูหนกว่าปาเวากระชอเนจ้ตโกเวลาชังเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองปาเวดาเลยกระชอนเนี่ยเชอทธาตะเกรีบเวลาเลที่ก็ขอบรู้เลยกระชอโคตรนี่โดนไเกีก้อนะเนี่หรอเนาะตามมาตาดีเนี่ยโคตรนตาปาลปปไปกระชอกระชอมออนุหมาก็เจเตปูเนาะบ้านล็กวาลอฟริกาจะดือๆแขเป็นเนี่ยเสตอวาดโอบะตาคีท่อเวบ้าเลก็รอเวลาเลยเอาเวลาตากูกลาเนี่ขาบ้านเลยนอตถอมาโอบ ไม่ไม่ก็จะไปุนเนีลาเหวไาทอบดบ,บยุคอเนี่ลอเนาะอืมเตว,วดายวดาเปลนนี่ล่ะว่าช่วคลีนลยนท่อไหลท่อเปล่ยรตายอยูอ่ก็ปากเกตาดุ